แหม เครื่องหาโค้งแล้ว
กดกดกด
เหี่ยวแล้วป้าลงลุ่มไป
ป๋าป๊บเลย มาถึงเดี๋ยวป๋าป๊บโอ้ย
ละยังสดออกมานี่บาละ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 
ตกแล้วนะผมได้แล้ว
โอ้ใหญ่
นี่ไงล่ะ
โอ้ใหญ่นะ
ปลาลิมกันเนี่ย นี่ปลาลิมกันเนี่ย
ตัว ใหญ่ใหญ่เกินกว่าโอ้เหลี่ยม
อันนี้ปู
โอ้ไม่เป็นเหลี่ยมมุกอะ
เดี๋ยว
จะเอาอันโม่งบนกะ
มุ่งแท้ล่ะนะลง
โอ้ปูขึ้นละปูขึ้นละ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันทุกวันอังคารเวลา 5 โมงเย็นนะครับผม คลิปนี้เข้ามาในป่านะครับอันนี้เป็นห้างให้ของชาวบ้านนะครับผมซึ่งมันห่างจากหมู่บ้านเนี่ยไกลมากๆเลยแล้วก็เลยจุดที่ลุงผายอยู่ไม่แหมเยอะเลยนะครับผมจะเข้ามาวันนี้เพราะอะไรอย่างก็ฮู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าช่องเฮาเนี่ยบ่สามารถจะไปมันเป็นข้อด้อยของช่องเฮาก็คือบ่สามารถจะไปล่าสัตว์ยิงนกตกปลาอย่างได้เนาะเฮาก็เลยบ่ค่อยได้หันวิถีชนบทที่แท้จริงนะครับแต่ว่าผมก็สัญญาไว้ว่าตอนนั้นผมสัญญาไว้ว่าเฮาจะไปทุกครั้งนะครับที่มีชาวบ้านไปหากินเกี่ยวกับการหาปูหาปลาเนี่ยเขาจะไปถ่ายทำได้นะครับแต่ว่าเขาถึงเขาจะไปหาเองแต่ว่าเขาจะไปถ่ายทำให้คุณผู้ชมดูเพราะว่า มันจะได้บักขาดตอนเนาะ วิถีชนบทต่างๆมันจะได้บ่หายไปและแหมอย่างก็คืองดดราม่านะครับนี่เป็นมันเป็นการทำมาหากินเป็นวิถีของเปิ้ลนะครับผม หาปูหาปลาอย่างต่างๆโดยวันเนี้ยเป็นการหาปลาหรือว่าหาสัตว์น้ำแหมอย่างหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่ามีวิธีการหาปูปลาแบบนี้ตัวเองนะครับจะเป็นวิธีการหาแบบไหนไปดูในคลิปเลยครับ
ปานจะมูน่ะ
โอ้ย มันจะอยู่ไหนวะ เนี่ย
และ
สดไปให้แล้ว ที่มันโซเนี่ยเปลี่ยนได้
แต่ตะกี้ปัน แสะควมเนี่ยอีโอนตกนี่หลายตัว ได้คืนสี่ตัว
เก็บหอมไว้หอมไว้ เอาตีนปืดแซ่ละเก่าความ
มีนี่แล้วก็บ่ไปต้อง
มันไปที่ไหนแม่มันไปไหนฮั่นไอ้หรอ
ถ้ามีทั้งปีพุ่น
อันยัง
นี่หมาแม่เนี่ย
เขียวหูมาตบเลยนะ
เขียวยังสีเหลืองได้แต่
ไอ้เนี่ยไอ้เต็กมันได้อ่ะ
ละละละ
มองไม้เนี่ยอ่ะ
นี่อีอุ่น
ฮะเอา ตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้ เอา
ไม่กล้า
อ้วนได้อ้วนว่าเขาเนาะ
เดี๋ยวเนี่ย
ใหญ่หรอหัวไม่มือกันเหรอ
นี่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 
ต้องใช้มือบิ้วอะเบี้ยวมือแบมือ โดใหญ่หรือมือบิ้วกันนะ โด
เห็นกันอ่ะ
เอาใหญ่ขนาดอะไรลงเลย จริงนะน้ำมันแห้งได้นักกว่านี้เห็นไหมเนาะ
โอ้ย
มีห้านะ
โอ้
มีห้าแดงปากก้ากับมีห้า
อะไร
ลาแต่ละว่านั่นเหลือแล้วก็สะดุ้ง
นึกว่าโดนเหงี่ยงแผลเป็นปู
เอาน้ำมากันไหม
นี่นะ
น้ำลง
นั่นรอยหันอย่างเข้าหั่นแปลกอะ
ปลาก็อีโอนนะนะยื้อบะเติงมัน รุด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 เข้าในหูติ๊กๆอ่ะ
เอาฮะต่อครับแผนกฮะ
ไหนเนี่ย
กูใช่
เล่น หัวมันเขียวเห็นไหม
ปลากั้งตัวนั้นหายแซ่บอ่ะไหม
เย่
แล้วมันยังอยู่ห้ากัน
นี่ยินป่ะ
อืม
มาเลยมามาจกไป
วิธีหาป่าแบบนี้นะครับเปิ้นฮ้องว่าหาป่าในภาษาล้านนานะครับคุณผู้ชม ซึ่งคำว่าหะเนี่ยมันเป็นคำกริยานะครับ แปลว่าศาสตร์แปลว่าวิทย์นะครับ ถ้าสมมุติจะอธิบายให้คนภูมิภาคอื่นเข้าใจนะก็เปิ้นจะบอกว่าวิทย์น้ำเพื่อหาปลาเนาะวิทย์ปลาอย่างนั้นนะครับทางอีสานก็น่าจะว่าวิทย์ปลาอย่างนี้แหละครับ แต่ว่า กิริยาคำว่าหะเนี่ยก็คือแปลว่าวิทย์หรือว่าศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ลงไปในปีก่อนๆนู้นเนี่ยมันมีดราม่าเข้ามานะครับว่าทำไมไม่เก็บน้ำไว้ให้สัตว์ป่ากินอะไรอย่างนี้เนาะ ความจริงแล้วน้ำมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าเขาย้ายนะครับ มันเป็นการย้ายน้ำจากแอ่งหนึ่ง แล้วก็ย้ายไปไว้อีกแอ่งหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะเอาป่าเอ้ยหรือว่าเอาไอ้ อีหวกอีโอนกุ้งปูอะไรต่างๆนะครับ เอาสัตว์น้ำอย่างนี้เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นปุ๊บเปิ้นก็จะไปวิทย์เอาแอ่งบนนะครับ ลงมาแหมวิทย์แอ่งบนลงมาใส่แอ่งที่เฮาวิทย์ออกตะกี้เนาะ แล้วก็ไปหาปลาในแอ่งบนต่อไป ก็จะทำอย่างนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเริ่มตั้งบนก่อนเนี่ยน้ำมันจะขุ่นเนาะเปิ้นจะเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำขึ้นไปปุ๊บพอมีแอ่งว่างเราก็จะวิทย์ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะหาปลาเป็นแอ่งเป็นแอ่ง พอแอ่งสุดท้ายที่น้ำมันหมดแล้วนะครับ ผม หลังจากที่เรากลับบ้านไปหรือว่าหลังจากที่น้ำมันหมดไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงปุ๊บน้ำที่มันซับน้ำที่มันซึมมาเนี่ย มันก็จะไหลมาเติมแอ่งสุดท้ายที่เขาวิทย์ออกเนี่ย ฮึบกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับผมนี่มันเป็นวิถีชนบทเนาะซึ่งน้ำห้วยในชนบททางภาคเหนือเนี่ย มันจะลดหลั่นเป็นลำดับขั้นนะครับลำดับขั้นเหมือนขั้นบันไดไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนเหนือนี่แทบจะไม่ต้องอธิบายอย่างเนาะเพราะว่ามันเป็นวิธีอยู่แล้วแต่ว่าที่ผมจะต้องอธิบายเพราะบางทีมีคนภูมิภาคอื่นเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็จะได้เข้าใจไปในการชมคลิปไปตัวเองนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
มาจกกันละ
โอ้มีหลายตัว
โอ้ป๋า
โอ้มีหลายตัวเนี่ย
อันนี้ตัวน้อยป่ะเฮ้ย
มีหลายตัวโอ้
ออกมาออกมาเลย
ไหน
เฮ้ย
ได้น้ำเหลือกับปลากั้งตัวเนี้ย
ถ้าบอกหูนะก็หูเนี่ยน้องสองหูนะ
เดี๋ยวไปเลย ป้าเขามึงเลยนะไปก็ได้ก็มันจบสักกำแล้วอ่ะ
โอ้โลละตัว มีต้องล้างอ่ะน่ะอันนี้อ่ะ
เออโน่นน่ะ <laughs> เอาพอลุ้นว่ามันจะได้ก็ตัวนะ
ไปเด้อน้ำลงจริงเด้อ
4 8 มือ
เป็นไงอ่ะ
ปลากั้งปลากั้ง
แปดมือหรือจะสู้เรา
วิวนี่วิว
ไหนได้ใช่ไหม
นี่เนี่ยเอาแสะมา
เอาฮะต่อ
แม็ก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 เอาแสะให้น่าร้อยเหรอ แม็ก
ไปไป
เอาแสะให้น่าร้อย แสะแสะ
เอาปากก้ามเนี่ยฮะออกแล้วไง
นี่นะ
หั่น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 
อะไร ฮัลโหลแมวอ่ะ
อันนี้โอน
มาได้ลูก เอาแสะมาให้ไม่ลอยนะ
งูนี่ใจนี่ งูเพี้ยแน่นอน
เดี๋ยวเอาเนี่ยขอปากกั้งตัวนี้ก่อน
ยังไม่ได้สักตัวปากก้างอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
รู้ตึงสู้ ที่ผมแปะตัวงะ
เฮ้ยไม่ได้ตั้งหลังตั้งหลัง
มือไปหินนะ
ไปล้างเนี่ยยังก่อน
ตั้งหลังอย่างอีโอน
นี่เขาได้ <laughs> การเห่า
เนาะ ปลากั้งปลากั้ง
นี่
นี่นะครับ
อ่ะนี่
ปลากั้ง
ตะกี้ก็ได้ตัวเนี้ยเขาแซะแล้วรู้อ่ะ
ตัวเขียวๆแล้วก็
ตัวเดียวนำหัว
ตัวเขียวแล้วก็ใช่
หลายตัวนะปลา กั้งหลายตัวที่หน้าเต็กเนี่ยมันจะตัวใหญ่ตอน
อ๋อมีหลายตัวนะครับปลากั้ง่อันโอ้นี่ตัวใหญ่
นี <laughs> การเห่า
เออนั่นตัวเขียวนะ
แกนแซ่เฮ้ย <laughs> แกนแซ่เอาตัวใหญ่ขนาด
การเห่า
ปลาขอกั้ง
เปิดน้ำนี่บอ
เดี๋ยวกัน
เปิดน้ำติ๊กๆ
เอาสูตรมาเตะนะ
สองตัวแล้วเนาะปลากั้งเนาะ
เดี๋ยว ไอ้ล่าตีล่าฮะโอ้ล่าตีล่าน่ะ
หน้าไหลโต้งเจ้า
แดงด้วยว่ะ
ได้มันจบตึก
กำลังเต้งอยู่
ยกมาตึกนะ
อยู่บนตัวใหญ่
หูเลิกอะ
มันเลิกยื้อมาตึง
นี่อย่าบังละ
ฮัลโหล
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
จบตึกอ่ะ
อี
ยังได้ไม้ชัวเข้าไปอย่างตึกอ่ะ
ฮะ
ไม้ชัวเข้าไปอย่างตึกอ่ะ
โอ้ได้
โตมาดีเข้าไปฮะ
ตอนเอาก้นคุณ
จบข่าว
โอ้อันนี้โอ้ใหญ่เฮ้ย
ถูกข้างหลังอ่ะถูกข้างหลังอ่ะเก็บ
ฮะ
โอ้ย
ละยังสดออกมานี่บาละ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 
ตกแล้วนะผมได้แล้ว
โอ้ใหญ่
อะไรไม่ไหนล่ะ
โอ้ใหญ่นะ
ปลาลิมกันเนี่ย
อะไรนะ
นี่ปลาลิมกันเนี่ย
ตัว ใหญ่ใหญ่เกินกว่าก็โอ้ลิม
โอ้นี่ปลีม
อ๋ออันนี้ปู
ลิมโอ้ไม่เหรอเป็น
เนี่ย
ยังกีบเลยล่ะเด็กอะ
ลิมมุกอะ
อะไร
นี่ปลีมงอวะอาจารย์
มัดปากถุงออกเด้อ ผ่านแต่
เดี๋ยวกำถุงดูดิ
ตรงไหนไม่ลอยไปแล้ว
นี่ปลาไหน ตัก
นี่กันเอาเลยน้อย
นี่ก็เสียงได้ลอยคนเดียว
นี่อะไร จกสุดๆเลยสุดว่ะ
มีอยู่นะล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 ะ
นั่น
กำ
ละละ
โอ้ยมันนัก
เลยกำ
ละละละ
กำเลย
เลยนะ
มิว
ละละ
โอ้
โอ้
กำเลยกำเลยกำถุงเลยก็ใจกำหัวมากำเลย
แม็กเครื่อง
ขี้เปื้อเข้าตา
แม็กเดี๋ยวกำถุงเดี๋ยวแม็กเครื่อง
โอ้
เดี๋ยวมันกำลังลงนี่ไง
สู่เขาฟังปล่อยน้ำอ่ะป่าไม่ไหนเนี่ยโอ้โอ้อ่ะเนี่ยสู่เขา
กินลูกละเนาะ
อืม
ปล่อยไปนู่นละ
โอ้ยบะเติง
ขี้เปื้อเข้าตา
คิดเปิดก็แถว
ขี้เปื้อเข้าตาตากล้องครับ
นี่หัว
เอาเครื่องมาช่วยให้แม็ก
ปากกั้งนะเขาเนี่ย
เครื่องมาช่วยให้
มีแต่เสียงไม่รอคนเดียว
ไปให้ปูฮะ
กุ้งมันตัวฮะ
มองบนว่าที่ป่าก้างถอยนี่นะว่าที่ป่าน้อยนะ
ไหน ไหน
เนี่ย
ขนาดดึกเลยค่ะ
อะไรฮะเอ๊ะตัวน้อย
เอ๊ะ
กำหูไป
เอ๊ะ
ฮักเนี่ยมันได้กันไหมอันเนี้ยมันได้ไง
เรายกขึ้นไป เนี่ยมันมีเงา
ปากกั้งเหรอ
ตะกี้ก็หาในแม่ไรตีแบบ
มันตัวน้อยจ้ะ
ว่าบนว่าใหญ่อ่ะ
ตัวน้อยนะ
ที่ว่าที่
ตัวตะกี้หอยแดงตัวใหญ่กะ
มันได้สักตัวกันเนี่ย
ไม่ตัว
ตายหอกของฮะ
อ่ะ
มันจะไปเป็นลำดับนะครับคุณผู้ชมคือเขาจะเอาโม่งตังหลุมนี้ก่อนเนาะพ
อ๋อเขาบอกไม่ร้อนเขาบอกไหน
อหลังจากที่เอาป่าโม่งตังหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปล่อยโม่งบนลงมานะครับคือจะเลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับ
เขาบอกไม่เอาอ่ะ
ไม่ต่อนี้กะ ฮะ
มีปลาอ่ะ เลิกเลิกเลิก โอ้ยจะดีดีสักดอก
เดี๋ยวทีมงานกำลังดูอยู่นะครับว่า เราจะเอาแอ่งไหนต่อเพราะว่า บางครั้งมันบ่จำเป็นจะต้องเอาทุกแอ่งเสมอไปนะครับ ด้วยประสบการณ์นะผมจะดูก่อนว่าแอ่งไหนมันจะมีป่าหรือว่ามันมีนะครับคุณผู้ชม หลักๆใหญ่ในห้วยบริเวณภูมิภาคทางภาคเหนือนะครับ จะเป็น อีฮวกเนาะหรือว่าลูกอ๊อดนะครับ แล้วก็มีกุ้งมีปูแล้วก็ปลานี่ส่วนใหญ่จะเป็นปลากั้งนะครับปลากั้งปลาขาว
ผมมีอีบุมนี่กะ โอ้คนห้องของอีบุมเนอะ
ถ้าอีสานนี่ฮ้องจิ๊บ อีปุ่มอีปุ่มอีกอะไม่เนาะ
บุม คุณ
ใจเราอีสานฮ้องอีฮวก
ปากกยอห้อง ปากกยอห้องอันอีปุ่ม แต่น้ำหมูนั้นอีสานห้องอีบุม
ตัง ลำปางตังน่านนี่กะพะเยาไว้กะที่ห้องอีปุ่มนะ อีสานห้องอีฮวกเนาะ โอ้นี่จะปลาคุณ เดี๋ยวจะปลามาดูนะครับ หลายท่านถ้าแยกบ่ออกคงจะคิดว่าเป็นผักกูดนะครับเนาะ ซึ่งความจริงแล้วมันเหมือนกันมากนะครับคุณผู้ชมใกล้เคียงกันที่สุดแตกต่างกันอย่างเดียวก็คือมันมีขนนะครับซึ่งเพิ่นบะนิยมกินกันนะครับ มันกินไม่ได้ มันจะออกประเภทเฟิร์นนะครับ พอยอดมันงอกออกมามันก็จะเหมือนผักกูดนะฮะก็ เนี่ยครับ มันจะม้วนออกมาเหมือนผักกูด แต่ว่า มันมีขนนะครับเขาไม่กินกันนะแต่ถ้าดูจากใบเผินๆผ่านๆเนี่ย ผักกูดชัดๆเลยครับ พอมาห้วยนี่ <laughs> ภูมิประเทศก็จะแปลกตาไปหน่อยนะเพราะแบบ มันจะมีหมาหินนะครับ เป็น ก้อนใหญ่ๆเหมือนคล้ายๆมันถูกน้ำพัดพามาหลายล้านปีเนาะ พอมัน ถึงจุดมันก้อนมาแล้วมันก็จะกิ้งลงดอยมานะครับ หินก้อนๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็พืชพันธุ์ก็เปลี่ยนไปนะครับ ในหินเนี่ยมันไม่ใช่หินแค่นิดเดียวนะครับ ดูก่อน มันเหมือนจะมีหินเนี่ย มันจะฝังอยู่ในก้อนแหล่นะครับ รวมๆกันอยู่เนาะ คล้ายๆศิลาแลงอย่างเนาะมันไม่ใช่หินก้อนเดียวเหมือนหินปูนอย่างนี้นะครับ บางจุดที่แอ่งมันกว้างเกินไปก็จะต้องกั้นเพื่อแยกให้มันเป็นสองแอ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าวิดแอ่งเดียวนี่คงจะบ่ไหวนะครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะเกินไปเนาะ ต้องแยกเป็นสองแอ่งเพื่อง่ายต่อการวิดนะครับผม
ปากกาที่นี่ก็ไม่
ปากกัง <laughs> อันนี้สับสนขนาดแล้วนะ จะใช้ภาษาอย่างเดียวนะ
จะเอาเมืองหรือจะเอาอย่าง
เออโอ้ปากกั้ง ปูหวก ปากกั้งห้วยนี่หนักแหละ
เนี่ย ไม่โอนนะอันก็
ตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่นะครับ
เนี่ยไม่โอนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้โอ้โหดู
เอาใส่ในแสบอ่ะ
บรรยากาศมันรีสอร์ทชัดๆเลยอะ
มา
อย่างนี้ได้ไปเดี๋ยวเคลียร์ทางกัน
เอากุ้งยังไว้ไหนดิ โอเคเป็นเขาบอง
มีมาตั้งแค่
นี่จ้ะ
โอ้มันแห้งตัวกันหมดเลย
เอาบ่ได้
มือเขาได้
เขาบ่ได้
ไม่ได้ไปโยนไปโยน
ไปกันยับเลย
เสื้อลุงดำสว่างขนาดละ ต้องแดด
นี่ไงตัวไง
ไป
เขาได้ไหม
ฮะ
ตายยัง
ก่อน มือเขาได้
อ๋อแดงมาอ่ะ
ได้ละบัว
แดงแดง ปลาตั้งนี่พี่ลุงดำนี่ตัวมันตัวจะไงปะ
นี่ไม่ได้ใหญ่ละโคตรใหญ่เลย
เออ
ใจเกิดที่ละเอียดตัวไปไม่รู้ลอยไปเหรอ
ความงามในธรรมชาติดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนชนบทเพราะความชาชินที่ได้พบเจอภาพเหล่านี้ในทุกๆวันแต่ว่าความงามเหล่านี้คงบ่รอดพ้นสายตาของนักนิยมภัยอย่างเฮาก้อนหินในธรรมชาติที่โดนน้ำกัดเซาะเป็นห้องลึกดูแล้วคล้ายๆสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศกัมพูชาที่มีการแกะสลักรูปศิวลึงและศิลปะต่างๆบริเวณที่น้ำไหลผ่านแต่ความงามในชนบทของภาคเหนือนี้บ่ได้เกิดจากการแกะสลักจากน้ำมือมนุษย์แต่เป็นการสรรสร้าง จากธรรมชาติ ผ่านการกัดเซาะ บ่ฮู้กี่ร้อยกี่พันปีหรืออาจจะมากกว่านั้น
ป๋าป๊บเลย มาถึงเดี๋ยวป๋าป๊บ
โอ้จะข้างน้ำมาลงนี่หรอฮะน่ะ นี่อะไรบอก
ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมมาเลย
น้ำมันไปแห้งเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ไอเบสะเองมาเลย
ถึงแม่มันม่วงม่วงเหรอ แฮะคนเดียวแล้วก็เริ่มเดินได้งมเจ้าละ
เอาม่วงได้ตอนเดี๋ยวนี้คือเขา ม่วงนี้จะเอาอ่ะ
ก็ธรรมดาแต่ประเทศมากกว่ากันเลย เดี๋ยว ออกมาออกมา
จะเอาอันม่วงบนปะกะ
นุ่มแตกล่ะน้ำลงจบเนี่ย
โอ้ย
เครื่องมันแตก
อะไรอ่ะ เครื่องหาโค้งฮะ
อะไรที่รอเลย
กดกดกด
เหี่ยวแล้วป้าลงลูกไป พอกินแล้วกัน
มาเลยไป
ซื้อห้องแก้กว้างกับมันเนี่ย
พับฐานแล้วกะ
อะ
พับฐานแล้วกะ พอกินแล้วเนาะ
เออ
กลับบ้านเราข้ามมาแล้วนะครับคุณผู้ชมออกจากป่านี่ไปแหม4 กิโลนะครับ ตอนนี้เกือบ4 โมงแล้วครับ
โอ้เขามีไหน
พระละบ่มีน้ำนะก้าพระละบ่ล่ำนะ
เขาก็เลย ล่าปลาก็น้ำมาก็
พระละบ่มีกินนะพระละยัง
เขาเอาไปเลยเนี่ย
ไปปลูกอ่ะ จะไปเคอน้ำใจกะ พระละเคอน้ำใจกะอย่างล้างแบนน้ำใจกะ
ล่าปลากินล่ำเนาะ
ไม่ใจพระละเคออย่างล้างแบนน้ำใจกะ ก้าชะอมปลานะครับผมเอาไปปลูก จะได้มีกินตลอดไปโอ้มีสองก้ากันเฮ้ย
แล้วแกเต้น
ผลงานวันนี้ครับ
พักละก็ยังบ้านผมอะพักละที่เอา
ไปเด้ เด็ก
อันนี้ข้องน้อยนี่เป็นอย่างอีหวกอีโอน
มาปลูกอ่ะ นะ
หัวอีโอน
เด็ก
ผู
อันนั้นพักละ
ไป
พักละที่นี่บ่ปลูกอ่ะ
โอ้เครียดก็มีไป เดี๋ยวมา
ปุ่นเต้นไปปุ่นแล้ว
ดูทางใหญ่กันนะครับ
เด็กไปไหนมาเลย
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นป่า
เดี๋ยววังต้อง
กั้ง
ลุงดำกำ
โหนะ
ลุงดำ
บิวเอาเจอหน่อยบิว
กำ
เดี๋ยวข้างในรอยเทให้ดูนะครับว่าผลงานวันนี้กี่ชั่วโมงก็ทำมาน่ะ นี่นะครับ
โมงไป
บ่ายโมงป่ายอะเอามา
ใบหมูปะ
แบบ
ไป
ชั่วโมงปลายเนาะ ชั่วโมงกว่านะครับคุณผู้ชม
ปูเก็บใส่
มาแหมรอบก็มาต้องมาเจ้าๆนะครับรอบนี้เอามากันขวายหน่อย
ไม่น้ำมันไม่ทันละ
โอ้ปูขึ้นละปูขึ้นละ นี่นะครับผลงานวันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นอีหวกกับอัน ปลากั้งนะครับปูจะออกละ นี่นะครับโอ้โหก็ถือว่าพอสมควรครับได้กินครับ 4-5 ครอบครัวสบายๆนะครับผม
ไปยับมันที่ไหนมา
ยัง
เฮ็ด
ตัวก่อนเป็นคนไรเต็กรู้แมวยาวพอดี
แล้วมันมีไหนอ่ะ
เป็นหัวตัว ถ้ามาวันนี้มาอันนั้นถุงมานี่ยุ่งเลย ถุงเขาท่านะ
เขาถ่ายด้วยกันเนาะ เออนี่ลงมายืมมัน
ครับผมคุณผู้ชมทีมงานออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปสรุปคลิปอีกสักนิดนึงครับขอ วันนี้เข้ามานะครับความจริงไม่ได้ตั้งใจมาเลยผมทำงานอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ทีนี้ตังลุงดำเนาะเพิ่นโทรมาบอกว่าวันนี้ทีมงานเพิ่นจะมาหาปูหาปลากันนะครับเพราะว่าน้ำมันเริ่มแล้งแล้วก็จะไปด้วยก็ไอ้เนาะผมก็ว่าผมทำงานอยู่กันเลยให้เพิ่นเข้ามาก่อนแล้วก็ผมตัวมาทีหลังนะครับผมก็ห่างกันแค่ไม่กี่นาทีใช้เวลาในการหาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆไปถึง2 ชั่วโมงนะครับ นี่แหละครับชีวิตในชนบทก็ได้อาหารละสำหรับ 4-5 ครอบครัวเนี่ยสบายๆมากๆเลยนะครับผม ใช้เวลาแค่นิดเดียวเองแล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะแล้งแล้วเนาะ4 โมงเนาะก็เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้ทีมงานออกไปก่อนแล้วนะครับว่าเราผมก็จะตัวออกไปนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเป็นกุ้งปูปลาแล้วก็ในชนบทก็จะเป็นอีหวกหรือว่าอีโอนนะครับแล้วก็มีปลากั้งเนาะที่ว่าเด็ดๆหน่อยนะครับผมปลากั้งนี่เป็นยาบำรุงกำลังตัวเป็นยาไก่ตัวนะครับใครที่เลี้ยงไก่จนเนี่ยมันจะเอาไปแปลงยาไก่จนนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาดูกันว่าในคลิปต่อๆไปเราจะพาคุณผู้ชมไปชมวิถีชนบทหรือว่าเข้าป่ากันแบบไหนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ